มองกันเป็นตาเดียวหลังนักร้องสาวคนนี้นุ่งชุดขาวสุดต๊าชไปงานรับรางวัล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินสาวที่แซ่บไม่มีแผ่วจริงๆค่ะสำหรับฝ้าย สุมิตตา อดีต BNK48 เพราะไม่ว่าเธอนั้นจะสวมใส่ชุดไหนหรือโพสต์ภาพอะไร ก็มักจะเป็นกระแสฮือฮาอยู่ตลอดๆ โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ที่เธอนั้นมักจะใส่และโพสต์ลงอินสตาแกรมให้ได้เห็นกัน อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ฝ้าย สุมิตตาได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด 18 โดยเธอนั้นปรากฏตัวด้วยชุดสีขาวสุดต๊าชตัดกับผมสีเขียวน้ำทะเล บอกเลยว่าควีนมาก ซึ่งฝ้ายเองก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Call me your princess Treat me like you queen #คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมความสวยกันมากมายเลยค่ะ